เข้าทันที นี่กำลังสิได้กินแล้วรู้สึกจังได๋ไอ้จอย ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นี่
ภาคภูมิใจหลาย
นี่ผู้สาวงาม ผู้สาวงามมาเสิร์ฟ ว้าว ได้กินแล้ว ว้าว ว้าวเฮ็ดซอยผู้สาวแน่ไอ้จอย
จำผิดสลับกัน
สลับกันเนาะ
ได้ว่าอะไร
ว้าว
ขายข้าวหลามอะไรอย่างนี้
เออ
ข้างหน้าเขาจะขายข้าวหลามหลายข้าวหลามเด้อแต่บ่มีปิ้งไก่
อันนี้ก็คือเส้นทางไปใส่นี่ไอ้จอยไปใส่นี่
ไปบ้านเกิน
ไปบ้านเกิดปะ
บ้านเกิน
<laughs> ว้าว
นี่
เจ้าเจิดเจ้ามา
ลำไยว่ะ
ลำไยโลซาวพันยามนี้
ลำไย
อืม
ถึงบ่ลำไยไทยดี
ไงไทยน่ะ
ลำไยไทยมันไข่อยู่มันนวลมันหลาย
แอปเปิลโลสิบห้าลำไยโลซาวลองกองโลซาว
ลำไย ลำไยลาวละลำไยลาวเรามีแต่แก่นหมากใหญ่อยู่อยู่แถวนี้แหละมามันนั้นซื้อไปกิน
ใหญ่ปะ
ลำไยลาวตอนมันได้หลาย
ค่ะ อ่า
มีแต่แก่น
ลองถามบัวเบิ่งดู <laughs> ห้าดอกทันเนาะแพง
แพงเกิน
แท้เด้ อ
พอแล้ว
นี่มันจากตอนนี้นะขายแล้ว
แถวบ้านเขามีควายเกือบหมดทุกหลังคา
โรงงาน ไว้แต่เดี๋ยวนี้จักหน่อยจักหน่อยอีกห้าปีข้างหน้าควายนี่สิเป็นสัตว์สงวนมันสิบ่มีสิเป็นสัตว์อนุรักษ์จะเบิ่งเอาตัวกระต่ายตะกี้เนาะอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาแล่นเลาะยามนี้เห็นมันแล้วกระต่ายกระรอกจนฟ้อนบ่มีแล้วได้ยามนี้นะ
อืม
ตะกี้ยามเกี่ยวข้าวเราเห็นเนาะเกี่ยวข้าวไปนี่บนนึงมันแล่นสุดๆไป
เอ้าอยู่หนองหวายอันนั้นนะ
มาไล่
หยินนะ
นี่
เขาเหยียบเอาเลย
นะ
จะว่า
เดี๋ยวนี้เห็นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
นะ
ไปเกี่ยวข้าวเข้างามแฮงพิมพ์เขาเหยียบเอาเหงียนมันกัดชนน้องเขาดีเด้
อ่ะ
มัน
ได้ไปซักยา
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้ว
ก็เขาที่อันเหยียบไล่อยู่นะไม่ได้เขาละลีกเหงียนเด้
เออ
แล้วไปเยี่ยมเหงียนเจอเขาเอาเกี้ยวฟาดฟาดมันกัดตีนเขานะเกี้ยวฟาดตายเลยว่าเขาจะว่าสิจับเป็น <laughs> เจอเขาเอาหลังเกี้ยวฟาดตายเลยจะมาอมกิน
จับจับตาย
ขนาดนั้นนกนกเจ้านี่ยังบ่อยากเห็นเลยเนี่ยนี่
ป้าตะกี้เนาะ
ตะกี้นี่น้ำตรงไหนตรงนานกเจ้า
นกเจ้านกยางนี่ทงนา นี่ พ่อค้าไก่ตีเก้าเลย
ติดจ้ะ
เห็นไก่ตี
พิมพ์โบอยู่เด้อ
ติดป้ายได้ปะ อันที่ขอติดป้ายอันโปสเตอร์ของนิโอบัต
นี่
แต่การแบบ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไก่ตี เราเลี้ยง
ติดส่วนนั้นบอก
เราเลี้ยงนกนี่
ติดส่วนนั้นเนาะแม่เนาะแดดมันจะบ่ต้อง
นี่
ไก่ที่มันเป็น
นกอีหยังอันนี้นกแก้วตัว แก้วแก้ว
ผู้ชายยัง เห็นว่าเราอะ
อะไร
ก็นะพิมพ์ตัวนั้นตัวนั้นมันจะแข็งได้
เอา
ตอนแรกมันจะ
ตัวแรงเขาจังสีนั่นเด้จังสิกินเด้เอาตัวนี้อะ
เออ เอามีถุงยางบ่แม่ตู้มีบ่
ซื้อหนอไรซื้อหนอไรไปต้มมื้อแลง
เอาเหี่ยวค่ะ
ดีเห็นก็เจ้าซื้อ
เหี่ยวถุง
เอาให้เราไปสั่งก่อน
อยู่นี่ค่ะแม่ขอถุงยาง
นี่เด็กน้อยสองคน หนอไรมื้อแลงต้มกิน พอดี มาทางนี้เลยเห็นเขาเจ้ามาขาย
แกงตูดแล้วนะแม่เนาะ ไม่เข้าใจว่าเขาว่าแกงตูด
ตำเจียวกะปิ แซ่บสุดอันนี้
ที่เรื่องเปียกแกงซุปแล้วเคี่ยวดูดลงมา อันนี้เขาก็แกงตูด
นอนนี่นอนอ่อนนี่นี่
หากันไม่หามา
เออหาแล้วหามาไม่ไหม้นี่เนี่ยตัวนี้ก็หากับปอกแล้วนี้
หามาใหม่ๆ
เพราะว่ายันบ่ทัน
เอาไปขายตลาดหรือเอาไปนะ
ส่งขาประจำเออเจ้ามาเอา
อืม ยาวดี
ปอกยันบ่ทันแล้วเสียบปอกน้ำกันอีกที นะ พี่ยันขมปะ
อืม
แม่ค้าก็ออกมาว่ะ
อ๋อสองปีสามปีนี่แหละเราเอา
เด เด ซื้อหยังนี่ฮะซื้อหยัง ซื้อหยัง
คืออย่างแน่
ซื้อหยังแน่นี่
น้ำมันโทษ
ชื่อไปจ๋า
บุ ฮะ
ชื่อไปจ๋า
มีสา ค่ะ
อ๋อผู้หญิงหรือผู้ชาย
สา
กระเทยเนาะ
กระเทย
<laughs> ยิ้ม
สา
แม่นหยังหัน แม่นหยัง อันนี้นะแม่นหยัง ฮอดแล้วที่สองโล คือสิได้เหรอ
เอาจากโลพิม
สองโล
สองโล สองโลเลยต้องไปสร้าง หมดแล้ว สองโลปอกได้หน่อยเดียวเนี่ย
สั่งบ่ เออ
เพื่อนไม่ตู้ก็มีน้ำซิ่ง
แม่ตู้ไม่ซิงวะ
เฮ้นี่มั้ง
สองโล โอเค นำอีตนเราได้ผู้ได้เห็นเรากับซื้อหนึ่งเราได้
เราไปส่งขาประจำเอง
ไปไปเบิ่ง
เพราะว่าอันนี้มันบ้านใด บ้านบ่ ดี เอามาแวะกินข้าว บ้านบ่อแคมน้ำ นางแสะ นั่งแน่นางตัวนั้น ตัวว่าง
หวัง
ดีงาม นี่ไง ได้บนนางละ แวะกินข้าว นี่ สุดเลย
ตอนนี้คือบ่รักษา
ทางนี้ ดิไอ้คนรอ พามา
ป้าหอยมากระหลายเลย
อยู่ที่ บ้านบ่อเนาะฮาน
วิวเอื้อยน้องวิวงืม
สาม สามเอ้ยน้องวิวงืม
บ่อ่านจ้ะ ไอ้จอยหยัง
แวะได้เนาะฮานสามเอ้ยน้อง
เอากะเพราทะเลก็ได้
วิวงืม
กะเพราทะเลเนาะ
มา
จ้าเอ้ย
คนหลายอยู่เด้นะ เออนักเรียน
กะเพราหมูสองกะเพราทะเลหนึ่ง
วิวงามอยู่เด้ วิวโคตรงามเลย นี่ สามคน
น้องมาสาม
น้องมาสามคนใช้ห้านสามเลยน้อง เจ้าของห้านงามทุกคน ผู้สาวนักเรียนผู้บ่าวนักเรียนกันหลาย มาได้เด้อวิวโคตรงาม เย่ อยู่ใกล้ๆทางเลย ผู้ใดมาทางนี้ก็มาแวะได้
คือเมื่ออัน
อยู่กับสาวพรคือเก่า อยู่กับสาวพรคือเก่าทักทายแน่
ฮัลโหล
ไฮ
ฮายเห็นหยัง
ไฮ ตอนนี้กำลังรอท่าเนาะ สังคมก้มหน้าก็มา
<laughs> ตาย
โอเค เดี๋ยวอาหารมาแล้วเราสิถ่ายให้เบิ่งเนาะหน้าตาเป็นจั่งใด แซ่บบ่แซ่บบ่
อร่อยมากเลยค่ะ
กินเป็นตาแซ่บเด้อ หิวข้าวทันที นี่กำลังสิได้กินแล้วรู้สึกจังได๋ไอ้จอย ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นี่
ภาคภูมิใจหลาย
นี่ผู้สาวงาม ผู้สาวงามมาเสิร์ฟ ว้าว ได้กินแล้ว ว้าว ว้าวเฮ็ดซอยผู้สาวแน่ไอ้จอย
จำผิดสลับกัน
สลับกันเนาะ
ได้ว่าทะเล
ว้าว
สลับกัน เพราะว่าเพราะว่า
ว่าหมูสอง
หมูสองทะเลหนึ่งได้หมูหนึ่งทะเลสอง
ตาแซ่บลงมือก่อน วันนี้นะ ได้กินแล้ว มันจะมีตูบ
เด้เด้ครับ
นี่
อันนี้ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
ตูบเรียบน้ำเงิมเลยนี่
อืมไม่ต้องตกใจ
นี่
ไปกินกาแฟแน่
ไม่กินกินแล้วเมื่อเช้า
อืมสั่งให้เรามีไม่จิ้มแค่ว
น้ำหนักขึ้นอ้าวเมื่อเช้าอันอัน
งามหลาย
นุ่งเสื้อแขนยาวถ่ายแล้วว่าได้เปิดถ่ายแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะ <laughs> ได้ห้าสิบโล
งามอยู่เด้อ นี่ร้านที่เราไปกิน มากิน
เกือบงาม
งามงามงาม
เกือบงาม
งามงามงามนี่ผู้ใดอยากมากับมาได้
อ๋อนี่กับกาแฟโอ้
มาได้เด้อจ้า จบคลิปเพียงส่ำนี้ บ๊ายบาย